นอกจากการฟื้นฟูในเรื่องของน้ำท่วมในพื้นที่ภาคใต้แล้วนะคะทางกองทัพเองค่ะยังได้ให้ความช่วยเหลือเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนจากภัยหนาวและภัยแล้งอีกด้วยค่ะ พลตรีเดชอุดมนิชรัตน์ค่ะผู้บังคับการจังหวัดทหารบกบุรีรัมย์พร้อมด้วยคณะได้นำผ้าห่มกันหนาวตามโครงการกองทัพบกต้านภัยหนาวจำนวน สองร้อย ผืนและผ้าห่มกันหนาวจากป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดอีก สองร้อย ผืนพร้อมด้วยถุงยังชีพจากกองทัพบกไปมอบให้กับชาวบ้านผู้สูงอายุและเด็กนักเรียนที่โรงเรียนคลองหินตำบลลำนางรองอำเภอโนนดินแดงจังหวัดบุรีรัมย์เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นนอกจากนี้ยังได้มอบอุปกรณ์การกีฬาและบริการตัดผมให้แก่เด็กนักเรียนพร้อมกับนำหน่วยแพทย์เคลื่อนที่จากโรงพยาบาลค่ายสมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกออกตรวจรักษาโรคพร้อมกับให้คำแนะนำในการดูแลสุขภาพนอกจากนี้ยังได้นำน้ำสะอาดมาแจกจ่ายให้กับประชาชนที่ขาดแคลนน้ำในการอุปโภคบริโภคอีก สองหมื่นสี่พัน ลิตรอีกด้วยนะคะ เช่นเดียวกันค่ะกับที่จังหวัดพะเยา